สวัสดีครับ วันนี้ผม Bear in Bag จะพาทุกคนมาทานอาหารเวียดนามนะครับ ที่ร้านมุกเวียดนาม ซอยโชคชัยร่วมมิตรครับ
ไบรท์แบนแบ็กที่ร้านมุกเวียดนามครับ อยู่ปากซอยวิภาวดี สิบหกทับสามสิบ เดินจาก MRT รัชดาภิเษกเพียง สี่ร้อย เมตร เดินประมาณ สี่ นาทีเท่านั้นเองครับ ที่ร้านจะเขียนชื่อร้านอยู่บนป้ายสีแดงๆ เห็นได้ชัดเจนเลยครับ
เป็นร้านที่อยู่ในซอยโชคชัยร่วมมิตรนะครับ ตึกแถวหนึ่งคูหา ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ครับกำลังดี มีทั้งหมด เจ็ด โต๊ะนะครับ ข้างในจะเป็นห้องแอร์ครับ
บรรยากาศร้านนะครับเป็นแบบตึกแถว ไม่ใหญ่มากครับ แต่ติดแอร์ โต๊ะบริการก็ไม่เยอะมากครับ ไม่แออัดดีครับ ผมไปช่วงบ่ายๆในวันปกตินะครับ คนก็เลยยังไม่พลุกพล่านครับ ต่อไปเรามาดูเมนูนะครับ เรียกได้ว่าเกินคาดเลยครับ
เมนูค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ มีทั้งอาหารเวียดนาม อาหารอีสาน แล้วก็อาหารตามสั่งนะครับ หลายหน้าเลย ว้าว ผิดกับตัวร้านที่ดูเล็กๆเลยนะครับ เมนูค่อนข้างหลากหลายเลย เยี่ยมครับ
เรามาดูรายละเอียดแต่ละหน้าของเมนูกันนะครับ เปิดมาปั๊บก็เจอรายการอาหารเวียดนามเลยครับ น่า น่าสนใจทั้งนั้นเลย ต่อไปก็อาหารอีสานนะครับ ตามด้วยอาหารตามสั่งครับ แล้วก็ของหวานเครื่องดื่ม พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอม ไอศครีมครับ
เมนูที่เราสั่งกันในวันนี้นะครับ เป็นแหนม เนืองครับ แล้วก็ฮาลองเบย์ จิ้มจุ่มเวียดนามครับ
หน้าตาจิ้มจุ่มระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ หอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยครับ ได้เวลาเด็ดผักใส่หม้อจิ้มจุ่มครับ สายสุขภาพอย่างผม ยังไงยังไงก็ต้องเน้นผักอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ส่วนเนื้อที่ให้มานะครับ จะมีเนื้อปลา เนื้อกุ้ง ปลาหมึก เนื้อ ไก่ แล้วก็หมูครับ อ่า หม้อเดือดแล้ว หอมมากๆเลยครับ ได้เวลาของผมแล้วสิ แหนม เนืองร้อนๆก็มาพร้อมแล้ว เมนูฮาลองเบย์ชุดจิ้มจุ่มเวียดนามนี้นะครับ ค่อนข้างชอบมากเลยละครับ น้ำซุปอร่อยมาก ถ้าใครได้มานะครับ ขอแนะนำเลยครับ ต้องลอง ต่อไปก็ได้เวลาเมนูเด็ดแหนมเนืองนะครับ แผ่นแป้งแหนมเนืองของที่นี่นะครับ จะแช่น้ำไว้แล้วกำลังพอดีเลยครับ สามารถกินได้เลยไม่ต้องแช่เองนะครับ ส่วนเนื้อหมูปั้นย่างนะครับ เนื้อจะออกมาหยาบนิดๆครับ ไม่ได้นวดมาเนียนมาก แต่ก็ปั้นมาเป็นลูกโตครับ เต็มปากเต็มคำกำลังดีเลยครับ เมื่อแป้งพร้อม หมูพร้อม เครื่องเคียงพร้อม มีผักพร้อม จะรออะไรใช่ไหมครับ รูปลักษณ์และสีสันน่าทานเลยนะครับ อ่า กุ้งสุกแล้ว กินไหมครับ จิ้มน้ำจิ้มสักหน่อย แล้วจัดการเลย ถ้าเทียบรสชาติอาหารกับราคาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยครับ เพราะราคาต่อหัวเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เองครับ ถ้าชอบอาหารเวียดนามรสชาติดีในราคาย่อมเยา ต้องลองนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย